สารพี่พรนะคะ ฉบับนี้ชื่อว่า เมื่อฉันต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก สารนี้จริงๆแล้วพี่พรนำไปอ่านในช่องตัวเอง แต่ว่าด้วยความที่รู้สึกว่ามันก็เป็นสารถึงเราก็เลยนำมาแบ่งปันตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นการตัดตอนมาบางช่วง ก็คือจงอย่าสนใจว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น ร้ายแรงแค่ไหน ยินยอมให้มันเกิดขึ้น ยอมรับมันโดยไม่ต่อต้าน สงบใจและอย่าเพิ่งตอบโต้ ตั้งสติและหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ตระหนักรู้ว่านี่คือพลังงานเก่าตกค้าง ที่เราต้องชำระ คลีนเคลียร์ สะสาง และเผชิญหน้ากับมัน หน้าที่คือรักษาใจ รักษาจิต อย่าให้ตกไปกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มองให้เห็นว่านี่คือเกมของมายา และเกิดขึ้นแค่ในโลกมายาสามมิติเท่านั้น แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร เลวร้ายแค่ไหน จงมีสติและถอยออกมาดู มายืนดูเหตุการณ์นั้นด้วยความสงบ จงศิโรราบกับมัน แต่อย่าจมอยู่กับมัน ดึงตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้เล่นหรือผู้แสดงเหมือนเก่า ใช้สติและความเมตตาเข้าไปตั้งรับ สบตากับมัน แล้วก็มอบความรักจากหัวใจให้กับสิ่งนั้น สิ่งที่เรากำลังติดอยู่ สิ่งที่โหมกระหน่ำเราอยู่ เหตุการณ์ตรงหน้า คนตรงหน้า ไม่ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน จงกล้าหาญที่จะเผชิญหน้า สบตาแล้วก็จ้องมองเข้าไปให้เห็นถึงความจริงแก่นแท้ของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น โอบกอดแล้วก็อยู่กับมัน นี่คือโอกาสที่เราจะได้ปลดปล่อยความกลัวทุกรูปแบบ ด้วยการใช้ความรักเข้าไปเยียวยา อย่าต่อต้านมัน แม้มันจะทำให้เราเจ็บปวด บอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต มันแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องอดทน นี่คือช่วงเวลาที่เราจะก้าวข้ามทุกความท้าทาย ด้วยการยกระดับจิต ยกขึ้นความถี่ของเราให้สูงขึ้น ให้พ้นจากคลื่นพลังงานต่ำที่กำลังฉุดดึงเราอยู่ ดึงตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ในคลื่นความรัก ความเมตตา แล้วก็การให้อภัย เยียวยาทุกความบาดเจ็บด้วยสามคำนี้ จงไว้วางใจให้ตัวตนศักดิ์สิทธิ์ภายในของเรานำทาง ดูแล แล้วก็แก้ไขปัญหาทุกอย่าง อย่ากลัว อย่าหนี ทุกอย่างจะออกมาดี ขอแค่เราอดทนกับช่วงเวลานี้ แสงสว่างแห่งปัญญาจะนำพาให้เราผ่านพ้นทุกอุปสรรค ทุกบททดสอบ เพียงเราเลือกที่จะตอบสนองต่อทุกสิ่งด้วยความรัก เชื่อเถอะว่าไม่มีอะไรที่สูญเปล่า ไม่มีอะไรที่บังเอิญ ทุกเรื่องราว ทุกเหตุการณ์ ล้วนเกิดขึ้นเพื่อเรา เพื่อส่งเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ มันคือกระบวนการวิวัฒน์จิตสำนึก มันคือเส้นทางการเติบโตของจิตวิญญาณ และจากเหตุการณ์นี้เราจะพบของขวัญที่ซ่อนอยู่ ทุกปัญหามีปัญญาซ่อนอยู่เสมอ อันนี้คือสารของพี่พรนะคะ